สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอแม่กาวอีกแล้วนะคะเนาะมาเจอแม่กาวกับลิซ่าค่ะ
ไม่ตรงแม่นี่ตรงอ่ะ
วันนี้ อากาศดีนะคะเนาะ มีแดดมีลมนะคะไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะคะเนาะ
ปานตรงว่าอันนี้
หลังจากกินข้าวเสร็จแล้วก็ต่อด้วย ของหวานนะคะเนาะ เค้กนะคะเนาะเค้กบลูเบอร์รี่ผลไม้รวมสตรอเบอรี่นะคะส่วนลิซ่านางกินอาหารเช้ากับนมนะคะแล้วก็จะมีลูก พาร์ทลูกพีชนะคะเนาะคล้ายๆแอปเปิลนะคะเนาะ มาค่ะ มากินกับแม่กาวนะคะเนาะหลังจากกินข้าวอิ่มแล้วก็ต่อของหวานเลยนะคะเนาะ วันนี้แม่กาวไปหาหมอมานะคะ แม่กาวต้องไปหาหมอทุกอาทิตย์นะคะเพราะว่าแม่กาวอะ ท้องแข็งนะคะท้องปั้นนะคะเนาะก็เลยต้องไปเช็ค คลื่นหัวใจลูกทุกอาทิตย์นะคะวันนี้แม่กาวก็ไปเช็คมาแล้วนะคะก็ปกตินะคะเนาะปกติค่ะอาทิตย์หน้าไปอีกนะคะเนาะไปทุกอาทิตย์ค่ะเหลืออีกสามอาทิตย์ก็ คลอดแล้วค่ะอีก3 วีคนะคะเนาะก็คลอดแล้วค่ะ ลมแรงนะคะเนาะ อากาศดีค่ะ ลมแรงเลยนะคะเนาะ ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรนะคะเนาะ กินค่ะ มาค่ะ มา กินผลไม้กับแม่กาวแล้วมีเชอร์รี่ด้วยนะคะเนาะ ลม อากาศดีเลยค่ะ นะคะ เค้กบลูเบอร์รี่นะคะแม่ซื้อมาจาก ร้าน ขนมปังนะคะร้าน
ไม่ได้จัง
เบเกอรี่ค่ะร้านเบเกอรี่นะคะเนาะแม่ไปหาหมอก็เลยแวะซื้อมานะคะเนาะนะคะ มาอัปเดตนะคะอัปเดตแม่มารแม่เป้งนะคะเนาะใกล้คลอดแล้วค่ะใกล้คลอดแล้วอีก3 วีคค่ะ แม่นั่งอยู่ระเบียงหน้าบ้านค่ะลมแรงนะคะเนาะ อากาศดีค่ะ มีแดดมีลมนะคะเนาะ บลูเบอร์รี่ค่ะ โอ้ เบอร์รี่
เฮปเฮปเฮป นี่ป๊าป๊าเฮปอันนี้
นั่งดูการ์ตูนค่ะ
ถ้าอยู่นำมา
ไปกินนะคะ ไปเอาน้ำขวดเล็กมา น้ำขวดเล็กนู้นอยู่ไหน
อีเมียว
ไม่
ถ้าไปเนี่ย
ค่ะ อร่อยค่ะ แม่กาวชอบมากเลย เค้กบลูเบอร์รี่
แม่อันนี้
ค่ะ ท้องแข็งบ่อยนะคะหมอก็เลยนัดทุกอาทิตย์ค่ะ ไปวัดคลื่นหัวใจลูกนะคะนะ แต่ทุกอย่างก็โอเคค่ะปกติทุกอย่างนะคะเนาะ
นี่ตรงน่ะ นี่ตรงน่ะ
แม่ชอบกินนะคะเนาะเชอร์รี่ ลูกสาวแม่กาวก็ชอบเชอร์รี่นะคะเนาะพี่ลีน่าชอบกินเชอร์รี่ค่ะแต่ว่าลูกชายแม่กาวพี่ลีโอชอบกินสตรอเบอรี่นะคะชอบไม่เหมือนกัน อันนี้หน้าผลไม้รวมค่ะ อันนี้อร่อยกว่าค่ะ ชิ้นละ2.50 ยูโรค่ะ2ชิ้น5 ยูโรนะคะเนาะ
ใส่น้ำแป๊บ
อันนี้ก็2.50 ยูโรเหมือนกันนะคะ ลมแรงนะคะเนาะ อากาศดีค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไรเก็บแล้วเก็บ หกหมดเลยอ่ะน้ำหนูอ่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไรค่ะกิน ไหมคะ กินเชอร์รี่ไหม เชอร์รี่หวานๆเลยค่ะ วันนี้ไม่มีอะไรนะคะเนาะมาอัปเดตอาการแม่มารแม่เป้งนะคะเนาะ ใกล้แล้วค่ะใกล้แล้ว สามอาทิตย์ค่ะ ตอนนี้ได้37อาทิตย์แล้วนะคะเนาะเหลืออีก3อาทิตย์ค่ะก็คลอดแล้วค่ะ แม่คลอดธรรมชาตินะคะเนาะ เดี๋ยวจะมาเล่าประสบการณ์คลอดที่เยอรมันให้ฟังนะคะนะ อร่อยไหมคะ ค่ะคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะมาชวนทาน ของหวานนะคะมาทานเค้กมาทานผลไม้นะคะแล้วก็มาอัปเดตอาการแม่เป้งแม่มารนะคะใกล้คลอดแล้วนะคะเนาะ ค่ะคลิปนี้แม่เกาขอตัวไปก่อนนะคะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ ลิซ่าสวัสดีค่ะยัง ค่ะ